Shit.
สวัสดีครับ
I 11 Biggie Smalls and mash in the fence. I'm keeping S and my friends, and it feels stupendous, tremendous
มาไลฟ์ส่งท้ายปีใหม่
Dream, C-hopes and scrap for infrared beam. Rabbit holes, smoking live out the most, money, hoes and clothes, all men knows. Foolish pleasure, whatever. I had to find a buried treasure, some grams I had to measure, but whatever, feeling better now. Put your sweater down, drop top weekends on the man, girlfriend, check it. Tell your friends to get with my friends. Oh, we could be friends. We could do this every weekend. And I know
ก็มาไลฟ์ส่งท้ายปีใหม่นะครับผม อาจจะไม่ได้อยู่ยันเขาดาวด้วยกันเนาะแต่ก็อย่างน้อยก็แบบได้มาไลฟ์ด้วยกัน
Because I love it when you call me Big Papa. Throw your hands in the air if you're a true player. Love it when you call me Big Papa. To the honeys, get your money, play these fellas like dummies. I said I love it when you call me Big Papa. You got a gun up in your waist, please don't shoot up the place. I
สวัสดีฮะ ปีใหม่ถ้าใครแบบไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็นั่งกินหมูกระทะอยู่ที่บ้านก็ได้นะฮะตอนนี้บุ๋นอยู่ทะเล
ชิมยังอร่อยไหมคะ
อร่อยครับผม ขอบคุณครับ
That's why
เฮงๆรวยๆเหมือนกันนะฮะพี่มาร์ค เดี๋ยวมีมิสทีนเดี๋ยวมีมิสลงให้ดูของพี่มาร์ครอก่อนทำเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ใครเข้ามาก็ Happy New Year นะครับผมทุกคนก็ อีกประมาณ3ชั่วโมงเนาะก็ปีใหม่แล้วก็ ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่นะครับผมก็คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกอย่างเลย นะครับผม ปีใหม่ก็ ขอให้เจอเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะฮะ
And thank you.
Happy New Year
Anybody want to sing one?
ลมดีมากสบายมากที่แบบ อากาศก็เย็นแล้ว
You want? Fair enough. Fair enough. You want to do one?
วันนี้คนดูเยอะจัง10,000 กว่า
We're going to stay with the gangster rap for a moment here.
Happy New Year ฮะ อิจฉาดิ เขาอยู่ทะเลแหละ ก็ช่วงนี้แบบสถานการณ์โควิดก็แย่ลงเนาะก็แบบ ขอให้แบบทุกคนล้างมือบ่อยๆด้วยเว้นระยะห่าง ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสด้วยนะครับผมเป็นห่วง ก็ ขอบคุณสำหรับปีที่ผ่านมาก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีเนาะแต่ก็ เรารู้สึกว่าเรื่องดีมันเยอะกว่าแล้วก็เราจะคิดแต่เรื่องที่มันดีๆแล้วกัน เรื่องไม่ดีก็ปล่อยมันไป คิดแต่เรื่องที่มันมีความสุข อันนี้คือมาริบูฮะ <laughs> เขาบอกเอาพี่ยอดมาไลฟ์ด้วยสิ
โอ้ดูหน้าด้วยสวัสดีครับ
<laughs> เออเอาพี่ยอดมาไลฟ์
ต้องหวีผมมาทำไม
เอา น้องจ๋าก็มาไลฟ์ และน้องจินก็มาไลฟ์
และ AR ก็มาไลฟ์
และ AR ก็มาไลฟ์
สนุกสวีผมมา
<laughs>
อาบน้ำหรอเนี่ย
สนับแล้ว
พ่อ
แต่คนนี้ยังไม่อาบน้ำอยู่
พี่หมวยไม่อาบน้ำค่ะ
เอ้ยอะไร ไม่ได้ลงทะเลอาบน้ำได้เอ้ยไม่ต้องอาบน้ำก็ได้
สั่งข้าวให้แล้วนะ
อ้าว
ไม่เผื่อ
Say hi to Indonesia
นิดหน่อย
fan
ก็จะกิน
ดูเมน
เน็ตจะหมดแหละเอ้ยไม่ใช่เน็ตจะหมดแบตจะหมด
หนึ่ง ข้าวผัดสับปะรดหนึ่ง
วันนี้คนดูเยอะมาก 12,000 13,000 แล้ว ก็ วันที่ 9 ลานวาเปิดนะครับผมที่ RCA อาจจะเป็น soft opening ใช่ไหม soft opening ที่ลานวาร์ปที่ RCA ก็สามารถมาได้นะครับผมก็จะเป็น คาเฟ่กึ่งบาร์นิดนึง ตอนเช้าจะเป็นคาเฟ่ตอนคืนจะเป็นบาร์นิดนึงครับผม ก็มีเซ็นปฏิทินนู่นนี่นั่นด้วย Happy New Year ครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปกินข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวก่อน เฮ้ยนี่เรามีกำไลข้อเท้าด้วยแหละ กำไลข้อเท้าเราน่ารักไหม ก็เดี๋ยวเราไปแล้วเนาะพอดียังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนก็ก่อนไปก็ มีความสุขมากนะครับในวันปีใหม่ก็เจอกันปีหน้าเนาะ ก็ถ้าเกิดสถานการณ์อะไรมันดีขึ้นก็น่าจะได้เจอกันแน่นอนนะครับผมคิดถึงทุกคนนะรักทุกคนมาก I love you รักมากนะครับผมปีใหม่นี้ก็ดูแลตัวเองดีๆรักษาสุขภาพดีๆนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกอย่างเลย ขอให้ผ่านเรื่องแย่ๆไปได้ครับผมแล้วเจอกันปีหน้าฮะปีนี้บ๊ายบายละ Happy New Year ครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ